ท่านที่สองเนี่ยน่าจะเป็นท่าน ถ่องแท้ นะครับ จากศรีสาโศก
ครับ
ครับ อยู่ใกล้ๆกับบ้านลาดนะครับนิมนต์เลยครับ
กับนมัสการพ่อครูแล้วก็พันเต อาวุโสทุกรูปนะครับ ก็ขอเจริญธรรมท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะ อาตมาเป็นคนที่มารู้จักสันติอโศก ช่วงปี19นะปี2019ช่วงนั้นเป็นช่วงหลังเหตุการณ์6 ตุลา 19ไม่กี่วันนะ สมัยนั้นก็เรียนนิติศาสตร์ที่รามคำแหง จากเหตุการณ์6 ตุลา 19เนี่ยเรารู้สึกเรากลุ้มใจเหลือเกินเกิดความคับข้องใจ นะแล้วก็มีความเครียดสูงมากนะ จนมีความรู้สึกว่าโอ้อยากจะเข้าป่าเหมือนกันตอนนั้นนะ <laughs> แต่ด้วยความรักผูกพันในครอบครัว เรารู้สึกว่าไอ้ความรู้สึกที่เป็น อกุศลกับ ฝ่ายปกครองหรือว่าทหาร ในยุคนั้นที่เป็นเผด็จการเนี่ยเราก็รู้สึกเอ๊ะมันก็ มันเป็นไม่ได้หรอกที่เราจะไป เข้าป่าเข้าดงไปเป็น ฝ่ายซ้ายเหมือนกับที่นักศึกษาหนีเข้าป่ากันเยอะแยะในยุคนั้น ก็เลยคิดว่าเราจะน่าจะเข้าวัดดีกว่านะไปหาวัดสักแห่งหนึ่งไปศึกษาธรรมะ แต่ ก่อนหน้านั้นเป็นคนศึกษาอยู่แล้วนะศึกษาสายพระอาจารย์มั่นสายปฏิบัติสายนั่งสมาธิอ่านประวัติของท่าน108อาจารย์ในกองทัพธรรม จนกระทั่ง มีความเข้าใจว่าพุทธศาสนาเนี่ยก็คือการต้อง ผู้มาบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเมื่อได้สมาธิแล้วก็จะได้ฌานได้ วิชาสามนะ มีเจโตปริยญาณนะ เพนิวสามญาณแล้วก็มี อสุขยญาณ หรือแม้แต่ สายนั้นก็จะมีสายท่าน ฤาษีลิงดำเนาะที่ท่านเขียนหนังสือเยอะแล้วก็เราก็อ่านทั้งสายอาจารย์มั่นสาย พ่อฤาษีลิงดำ สาย เรียกว่าอ่านเยอะนะอ่านมาก จนเข้าใจว่าพุทธศาสนาก็คือมรรคผลคือการได้มีอิทธิฤทธิอิทธิเดชมีอำนาจพลังจิต มี พูดว่ามีอะไรมีวิชาสาม หรือว่ามี สามารถรู้จิตผู้อื่นได้นะมีอำนาจพลังจิตในการจะอย่างรู้จิตสัตว์อื่นได้ นะรู้อดีตการรู้อนาคตได้อะไรต่างๆก็คิดอย่างนั้น เพราะเราอ่านมาอย่างนั้นก็เชื่ออย่างนั้น นะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนสนใจในเรื่องของ มหายานนะก็เลย พอดีไปหอพักเพื่อนอ่ะตอนนั้นวันนั้นไปหอพักเพื่อนก็เลยไปหนังสือธรรมะวางอยู่ก็เลยเอามาอ่าน ก็เป็นหนังสือพวกศิษย์โง่ไปเรียนเซนแล้วก็รังกาวตารสูตรอะไรก็เลยยืมเพื่อนเขาไปอ่าน เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เรียนมาจากโรงเรียนจังหวัดชายด้วยกันเนาะ ก็อ่านแล้วก็ประทับใจในคำสอนของ พระพุทธเจ้าว่าด้วยเรื่องรังกาวตารสูตร นะ ในฐานะเราเป็นชาวพุทธที่เราก็รักศาสนาแล้วก็อยากจะเป็นชาวพุทธที่มีศีลบริสุทธิ์ สิ่งที่ทำให้เรามีศีลบริสุทธิ์คือการต้องมาปฏิบัติที่ศีล ด้วยการวิรัตตัวเองไม่กินเนื้อสัตว์ให้ได้ ด้วยความที่เราศึกษาธรรมะมาพอสมควรนะหลายสำนัก ก็จึงเกิดศรัทธาในการที่จะเป็นชาวพุทธที่มีศีลบริสุทธิ์ นะปกติคือเราก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์อะไรอยู่แล้วนะแต่ว่ายังกินอยู่ ก็เลยมาตั้งอธิษฐานจิตในห้องนอนว่าต่อไปนี้จะเลิกกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต นะพี่ชายที่เป็นทหารก็รู้สึกว่าเขาก็ ยังรับไม่ค่อยได้นะอยู่ดีๆเราจะบอกว่าไม่ต้องไปซื้ออาหารที่เป็นเนื้อสัตว์มาฝากแล้ว ต่อไปนี้จะไม่กินเนื้อสัตว์ นะกินมาระยะหนึ่งเขาก็ถามว่าจะเป็นฤาษีหรือไงนะ <laughs> เราก็ได้แต่ยิ้มยิ้มแต่เรารู้ว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์เพราะเราอยากจะเป็นชาวพุทธที่ดีอยากเป็น ศาสนิกชนที่ดีพุทธศาสนิกชนที่ดี ปกติเราก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวไม่เตร่อยู่แล้วนะเป็นคนไม่มีนิสัยอย่างนั้นเลย ไม่ชอบด้วยนะ เพื่อนที่เหลวไหลก็ไม่คบอยู่แล้วนะ จนกระทั่งเหตุการณ์6 ตุลา 19เนี่ย ใจลึกๆคืออยากจะเข้าวัดเพื่อไป ลดความเครียด ก็เลย ไอ้สมัยที่เรียนก็คือ เราก็เป็นคนที่สนใจนะเขามีการบรรยายธรรมะข้างตึกนิติศาสตร์ที่รามคำแหง คนบรรยายก็คือคุณสอยแก้วสมที่เป็นคู่ปรับพ่อครูนี่แหละ <laughs> ที่วัดมหาธาตุ คือต่อหน้าพ่อครูเขาอาจจะเถียงพ่อครูแล้วก็อาจจะ ปรับประวาทะกันยังไงเราไม่ทราบนะเพราะเราไม่รู้ด้วยที่ธรรมไอ้ที่วัดมหาธาตุปราณอโศก แต่ลับหลังนี่เขาชมนะ เขาชมว่าท่านโพธิรักษ์เนี่ยท่านนอนกระดินกินกระทรายเป็นดาราทีวีมาบวชสละทางโลก มีลูกศิษย์ลูกหาเป็น ครูบาอาจารย์มีทั้งเรียนแพทย์ฝรั่งเศสมีทั้งในร้อยอะไรมาบวชกันมาปฏิบัติ ท่านนอนกระดินกระทรายเราก็อยากจะเห็นพระนอนกระดินกระทรายเป็นยังไง <laughs> พอดีช่วงนั้นมหาลัยมันสั่งปิดหมด6 ตุลา 19ก็เลยชวนพี่สาวว่าเราไปเที่ยววัด ไปเข้าวัดกันดีกว่านะ อยากจะไปเข้าวัดจะไปดูซิว่าสันติอโศกเป็นยังไงเขาบอกอยู่แถว คลองกลุ่มนะ ก็ไปเจอคนแก่แม่กับลูกโยมบุญช่วยบุญตาออกมาต้อนรับ นะช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนตุลาคมวันที่สัก 11-12 ตุลาเนาะ ก็ยังไม่ออกพรรษาแล้วไงไม่ทราบจำไม่ได้เราก็ไม่ได้เป็นคนรู้เรื่องเข้าพรรษาออกพรรษาอะไร <laughs> ก็เลยถามว่าพระที่นี่ปฏิบัติอย่างไรนะ เขาบอกพระที่นี่เป็นพระที่ ฉันมื้อเดียว ไม่ฉันเนื้อสัตว์ ไม่รับเงินรับทองไม่นอนกลางวันไม่สวมรองเท้า ไม่ทำเดรัจฉานวิชา นะไม่รดน้ำมนต์ไม่ทำเครื่องรางของขลังขายไม่ดูหมอต่อชะตาไม่ มาบวชตลอดชีวิตบวชแล้วไม่สึกโอ้โหเราประทับใจมากเลย <laughs> มีความรู้สึกว่าโอ้เราอยากเจอพระอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว นะเพราะเราปฏิบัติธรรมถือศีลกินเจมาตั้งหลายเดือนเนี่ยนะก่อนหน้า เกิดเหตุการณ์6 ตุลาเนี่ย เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะเจอพระที่ไม่ฉันเนื้อสัตว์ฉันมื้อเดียวเคร่งครัดไม่ใช้เงินใช้ทอง นะแต่เราก็ไม่เคยเจอหรอกนะไม่มีพระที่ไหน แต่พอมาเจอวัดนี้เอ๊ะ เป็นบ้านทรงไทยเรือนไทยหลัง เก่าๆนะ แต่พระทำไมปฏิบัติถูกใจเราจังเลยเราอยากเห็นพระอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว <laughs> มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมจะมีพระที่ไหนที่ไม่ฉันเนื้อสัตว์เราอยากจะเจอจังเลยนะ เพราะเราเห็นมีแต่พระฉันเนื้อสัตว์พระสูบบุหรี่พระใช้เงินใช้ทองพระ ทำตัวไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ศรัทธาอยู่ จนกระทั่งมาเจอที่นี่ จากการได้เจอแล้วก็เกิดความประทับใจแล้วเกิดความรู้สึกว่าโอ้โห เป็นความ โชคดีที่เราเจอพระที่ท่านปฏิบัติเคร่งครัดเหมือนกับยุคพุทธกาลนะ ในวันนั้นก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาในใจเลยว่าโอ้โห ในอนาคตนี่สำนักนี้จะต้องได้รับการยอมรับจากวิญญูชนแน่นอนนะ จากการที่เราปฏิบัตินะกินมังสวิรัติถือศีล ห้าไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ยเราก็เป็นคนเคร่งครัด จนเรียกว่าอะไรอ่ะ ญาติพี่น้องก็ไม่เข้าใจพ่อแม่เนี่ยต้องขึ้นมาจากจันทบุรีนะ มาขอร้องให้เลิกกินเจเพราะว่ากลัวจะกินเจแล้วหัวสมองไม่ดีเรียนสู้เขาไม่ได้ <laughs> โยมพ่อโยมแม่มาขอร้องให้เลิกกินเจ เราก็ไม่ได้เถียงสักคำนะแต่ว่าก็ ยังยืนยันมั่นคงว่าเรายังจะต้องกินเจต่อไปเพราะอยากเป็นชาวพุทธที่ดี มีศีลบริสุทธิ์ แต่จากการมาเจอสันติอโศกเนี่ยนั้นก็ได้พบพ่อครูโดยมีคนเขาเห็นว่าเราเป็นนักศึกษามาสองพี่น้องนะเราก็ไปนิมนต์พ่อครูมาคุยด้วย ไอ้เราพอฟังปฏิปทาก็ไม่สงสัยแล้วว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วเป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนอยู่แล้ว เป็นผู้มีปฏิปทาในการปฏิบัติที่น่าเลื่อมใส แต่สิ่งที่เราสงสัยก็คือเราเป็นลูกเนี่ยเราจะ ตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ด้วยการหาเงินหาทองแล้วก็ทำหากินสร้างฐานะเรียนให้จบแล้วก็ดูแลพ่อแม่อย่างดี กับการที่เรา บวชนะเพื่อตอบแทนพระศาสนาหรือว่าช่วยงานศาสนาเนี่ยอะไรเป็นการตอบแทนที่ สูงกว่ากันนะ ก็เลยวันนั้นนะเขาให้มาพบพ่อครูไปนั่งคุยที่เก้าอี้รับแขกนะ เราก็รู้สึกเกรงใจนะแล้วไม่กล้าถามอะไรมากเพราะรู้ท่านปฏิบัติเคร่งอยู่แล้วนะ แต่ด้วยความที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมท่านไม่โกนคิ้วก็ถามคำถามแรกคือทำไมพระที่นี่ไม่โกนคิ้ว รู้พระเจ้าไม่ให้โกนท่านก็บอกใช่พระเจ้าไม่ให้โกน คำถามที่สองคือการเป็นลูกเนี่ยจะมาบวช กับการหาเงินหาทองเลี้ยงดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยอะไรจะเป็นการตอบแทนที่ดีกว่ากัน ท่านก็ตอบว่าการเลี้ยงดูพ่อแม่ เป็นการตอบแทนที่ดีอยู่แล้วแต่การได้ออกมาบวชเนี่ยมันเป็นการตอบแทนที่สูงกว่า ซึ่งวันนั้นเราก็ถามแค่สองคำถามเพราะว่าเรา ไม่สงสัยว่าท่านปฏิบัติ ไม่ดีอะไรนะท่านปฏิบัติดีอยู่แล้ว ก็เป็นบุญที่ได้อ่านหนังสือวันนั้นได้หนังสือมาหลายเล่มนะ สุดยอดปาฏิหาริย์ความรักสิมิติ ค่าอย่างไรสังคมนิยมชีวิตในผ้าสีหมอง เอามาอ่านทุกเล่มเลยอ่านแล้วประทับใจมาก จนรู้สึกว่าโอ้โหพุทธศาสนาที่เราศึกษามาเนี่ยมันเป็นไปในทางอิทธิปาฏิหาริย์หมดเลย นะ มันเป็นเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์อเทศนาปาฏิหาริย์ แต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์เนี่ยเราไม่เคยได้ยินไงนะไม่เคยได้ยินได้อ่านหนังสือ สุดยอดปาฏิหาริย์ได้เข้าใจพุทธศาสนาถูกต้องว่าอ๋อ ความหมายในคำสอนพระเจ้าที่เป็น คำสอนที่เป็นอนุสาสนีเนี่ย เป็นคำสอนที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่เป็นสาระสำคัญมากกว่า การไปมุ่งที่จะต้องทำให้เกิดสมาธิเกิด ฌานเกิดอภิญญาเกิด ฤทธิเดชนะ
เหลือ
ล่องหนหายตัวอะไรต่างๆครับ
อีก5 นาทีนะครับ ต้องบวชให้ทันนะครับเหลืออีก5นาที
<laughs> สุดมันก็คือเข้าใจศาสนาชัดเจนจากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะฮะ โดยเฉพาะความรักสี่มิติเนี่ยทำให้เห็นว่าโอ้คนเรานี่ เรารู้ว่าเรารักตัวเองและรักครอบครัว และอยากมีครอบครัวที่ดีแต่พอมาอ่านความรักสี่มิติถึงได้รู้ว่าโอ้ความรักนี่มันมีมิติที่สูงจากมิติที่หนึ่งที่สองที่สาม จึงรู้สึกอ๋อพุทธเจ้าในมิติความรักท่านสูงมากนะ ท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญบารมีมาจนพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นผู้ที่รักมนุษยชาติ ทุกคนเนี่ย เราก็อยากจะมีภูมิ อะไรอะภูมิจิตที่เผื่อแผ่ความรักมากอย่างนั้นบ้างอยากจะเป็นผู้ที่มี โพธิจิตที่ไป เป็นพระโพธิสัตว์อย่างนั้นนะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเลยอยากจะมีจิตที่ไม่รักแต่แค่ครอบครัวตัวเองหรือรักแค่ญาติพี่น้องหรือลูกเมียตัวเองเห็นว่าเป็นความประเสริฐของมนุษย์ที่เกิดมาแล้วต้องมีความรักที่เผื่อแผ่ให้กับคนทั้งโลกได้นะ ซึ่งการอ่านหนังสือทำให้เราได้เข้าใจศาสนาและเห็นสาระสำคัญของชีวิตจนกระทั่ง เรื่องของค่าอย่างไรนิยมก็ตามชีวิตในภาคสีหมองก็ตามเนี่ยทุกเล่มที่ได้ไปเนี่ยอ่านหมดทุกเล่มเลย จนเกิดความศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้าแล้วก็มีความรู้สึกว่า เออเราก็ไปไปมามาบ่อยนะช่วงนั้นมาคุยสนทนาธรรมกับพระก็รู้ว่าท่านถูกรังแกจากเถรสมาคมท่านลาออกมาจากเถรสมาคมเพราะว่าถูกกดดันถูกรังแกถูกกลั่นแกล้ง เราก็เป็นคนมีความรู้สึกไม่ชอบความอยุติธรรมอยู่แล้วนะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันไม่เป็นธรรมนะก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะชีวิตเราเนี่ยมันน่าจะมาช่วยงานศาสนาดีกว่าจะมุ่งหาเงินทางโลกและจะสร้างฐานะทางโลก นะซึ่งมันก็เปลี่ยนวิธีคิดตรงที่ว่าเห็นท่านถูกรังแก ก็อยากมาช่วยงานช่วยศาสนาช่วยกอบกู้ศาสนาอย่างนี้ดีกว่า นี่คือที่มาที่ไป จนกระทั่งคิดอยากจะบวช จากการที่ได้มาเจอพ่อครูตั้งแต่วันนั้นคือปี 19 ช่วงประมาณ 11-12 ตุลา 19 จนถึงบัดนี้ก็คือ 40 กว่าปีแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าท่านเป็นใครไง แต่ระยะหลังนี้มาฟังพระท่านประกาศตัวชัดเจนว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านเป็นโพธิสัตว์เป็นโพธิสัตว์ระดับ 7 แล้วท่านมุ่งสู่พุทธภูมิเนี่ย แล้วท่านประกาศแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกโอ้โหท่านอาถรรพ์แก้วกล้าเหลือเกิน คือเรามีความรู้สึกว่าเราทำไมเราโชคดีจังเลยที่เราได้ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีมรรคมีผลท่านกล้าประกาศซึ่งความจริงแล้วตรงนี้พระทั่วไปไม่กล้าประกาศนอกจากไม่ค่อยเต็มเต็งถึงจะพูดได้นะพระประเภทไม่ค่อยปกตินะหลงตัวเอง แต่ท่านอยู่กับท่านมา40กว่าปีนะเราเห็นว่าท่านเป็นพระที่เกิดมาเพื่อกอบกู้ศาสนาจริงๆมีความรู้สึกอย่างนั้น จึงมีความรู้สึกว่าเราในโชคดีกว่าที่เราคิดเลยนะ โอ้เราได้ครูบาอาจารย์ที่มีสัมมาทิฏฐิถูกตรงแล้วก็เป็นผู้ที่ประกาศสัจธรรมของศาสนานี่ให้รุ่งเรืองต่อไป นะเป็นการกอบกู้พระศาสนาที่มันจมไปทางมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ กลายเป็นศาสนาที่ออกนอกแนวทางพุทธไปเลย เพราะนั้นจึงเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าโอ้โห เราโชคดีโชคดีมากๆจนมีความรู้สึกว่าโอ้ยเราคิดว่า แค่เราเจอส่งใหม่ๆเมื่อ40ปีที่แล้วนี่เข้าใจว่าท่านเป็นบัติดีปฏิชอบระดับหนึ่งนะเราก็รู้ว่าท่านดีอะแต่มาณวันนี้นี่มีความรู้สึกโอ้โห ทำไมเรา โชคดียิ่งกว่าที่คิดเมื่อก่อนอีกนะเพราะนั้นก็เลยมีความรู้สึกว่า ในวาระที่พ่อครูอายุย่างเข้าปีที่88เนี่ยนะ เราเองก็ อยากจะตอบบุญแทนคุณท่านนะก็มีความตั้งใจว่าเราจะเร่งปฏิบัติตัวเองให้ วิรัตตัวเองให้เคร่งครัดแล้วก็ จะพยายามให้ได้มรรคได้ผลให้ ได้วิมุตติหรือได้ความหลุดพ้น แก่จิตให้มากยิ่งขึ้น จะพยายามลดละ สิ่งที่มันเป็นกิเลสหรือว่าอัตตาอะไรใดก็ตามที่เรามีเนี่ยก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ก็จะช่วยงานท่านอย่างเต็มที่นะเพราะว่ามีชีวิตเรามาทางนี้ก็มุ่งจะมาช่วยงานศาสนาอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าอุทิศตัวเองเพื่อมารับใช้ศาสนาอยู่แล้ว นะไม่ได้ไป ใยดีกับทางโลกอะไร40 กว่าปี ซึ่งพ่อแม่เนี่ยถามว่าเห็นดีด้วยไหมไม่ได้เห็นด้วยเลยไม่เอาด้วยแล้วก็บอกว่า ไปบวชทำไมไปบวชคนไปบวชมีแต่คนบอทาโลคนจีนเนาะ
อืม
เห็นลูกชายอยากให้ ร่ำได้ให้รวยเหมือนพี่ๆน้องๆ คือในทัศนคนจีนคือเกิดมาต้องรวยอะนะต้องหากินเก่งต้องเรียนสูงๆ แต่เราพลิกความคิดเขาหมดเลยอะนะเราก็เห็นว่าศาสนามีคุณค่าต่อชีวิตและชีวิตนี้เกิดมาถ้าไม่ได้สาระสำคัญของธรรมะเนี่ยมันก็ไม่มีคุณค่า กลายเป็นชีวิตที่สูญค่าหรือว่าโมฆะนะ ชีวิตที่มีคุณธรรมบรรลุธรรมเนี่ยเป็นชีวิตที่มีสาระสำคัญเพราะนั้นก็จึง ยังมีความมั่นอกมั่นใจแล้วก็มั่นคงในพ่อครูแล้วก็ในหมู่กลุ่มชาวอโศก แล้วก็มีแต่ความคิดรู้สึกว่าอยากจะช่วยสร้างสรรค์ศาสนาพัฒนา ชุมชนหรือว่าสังคมอโศกให้ดีที่สุดต่อไปนานเท่านาน
ครับ ก็ ดูเหมือนท่าน ซาบซึ้งกับท่านถ่องแท้นี่ก็ เหมือนกับ เกิดมาเพื่อเตรียมตัวบวชเท่านั้นเองนะ <laughs> มาเห็นพ่อครูก็ไม่สงสัยอะไรเลยเดินหน้าก็มันเหมือนกับมีอะไรที่อยู่ในใจอยู่แล้ว มาเห็นปุ๊บก็เหมือนเห็นแสงสว่าง ก็คล้ายๆกับในสมัย พุทธกาลนะที่พระไตรปิฎกก็จะบอกว่ากุลบุตรนะ กุลบุตรเมื่อได้ฟังธรรมจาก พระศาสดาแล้วก็ โกนขน โกนผม นะโกนหนวดเกศามัสสุนะ เธอได้ละโภคทรัพย์น้อยใหญ่ละญาติ ทั้งหลายออกบวชนะ ก็ทำนองเดียวกันนะคงจะเป็นบารมีของทั้งสองท่านด้วยนะแต่ว่าในประเทศไทยนี่แปลกอย่างหนึ่งแต่ก่อนนี้มี ลูกคนจีนนะ เขาจะมาบวชนะแม่เขามาขอร้องกับพ่อครูโดยตรงเลย ร้องห่มร้องไห้บอกโอ้ยอย่าให้ลูกอีฉันบวชเลยอย่าให้ลูกอีฉันบวชเลยอีเป็นคงลีนะ อีเป็นคงลีนะ คือ ชีวิตเขาสะท้อนออกมาเหมือนกับว่าไอ้คนที่บวชเนี่ยคือคนไม่ดีบอกอย่าให้ลูกอีฉันบวชเลย <laughs> ค่านิยมของคนจีนนะอย่างที่ท่านถ่องแท้บอกแล้วคนที่มาบวชคือพวกบอทโลนะ
กับ บอทาโลคือคนมัน
พวกที่ไม่มีน้ำยาพวกที่เกียจทำมาหากินอะไรเงี้ย
ไม่มีใช่ <laughs> คือคนล้มเหลวอ่ะคนล้มเหลวไม่ได้เรื่องได้ราว
ถึงมาบวชเขาโอ้เสียใจมากเลยบอกลูกเขาเป็นคนดีนะอย่าให้ลูกเขาบวชเลยนะ
ก็ สิ่งที่เห็นพ่อครู มีกรณีของคนที่เขียนมาด่านะฮะ SMS <laughs> ได้ฟังอยู่ประจำเห็นว่าโอ้บางคนก็ เขากล้านะกล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ พูดแบบไม่ได้อ้อมค้อมหรือไม่ได้เกรงใจ นะซึ่งเห็นว่าเอ๊ะพ่อท่าน หรือพ่อครูนี่ก็ ท่านก็สปอร์ตพอที่จะเอามาอ่านให้คนได้ฟังนะว่าใครวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร นะแล้วท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวไปกับสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หรือเขาตำหนิมา ไม่ได้แสดงอารมณ์ให้เห็นว่าไม่พอใจ นะซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะเป็นตัวอย่างที่ดีที่เรา จะต้องฝึกตัวเราให้ได้แล้วก็ไม่ไป ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้คน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจพ่อครูก็คือ สมัยบวชใหม่ๆประทับใจว่าพ่อครูเนี่ย ท่านตื่นมาทำพิมพ์ดีดกดป๊อกป๊อกแป๊กตั้งแต่ตีสาม ซึ่งตีสามครึ่งต้องทำวัดเช้าท่านต้องลงมาเทศน์ที่สันติอโศก ก็สังเกตมานานนะแล้วก็วันหนึ่งก็ได้ถามพ่อครูเอ๊ะ ทำไมพ่อท่าน ขยันจังเลยลุกขึ้นมาตั้งแต่ตีสามยังไม่ถึงตีสามครึ่งตีละครั้งก็ลุกมาพิมพ์ดีดแล้วพิมพ์ต้นฉบับ ท่านก็ตอบว่าไม่รู้ขี้เกียจทำไม <laughs> ไม่รู้จะขี้เกียจทำไมเราก็โอ้เราประทับใจมาก จริงนะเราบางทีเราก็รู้สึกขี้เกียจนะ เราก็ยังไม่ได้คนขยันอะไรมากมายเห็นท่านพ่อครูเนี่ยลุกมาแต่ตีสามตีสองกว่าเลยซ้ำเมื่อกลางคืน ซึ่งเราเองยังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ขวนขวายไม่ได้เอา ความขยันมาใช้อย่างเต็มที่ แต่ก็ชื่นชมว่าทำไมท่านขยันจังเลยเพราะว่านอนอยู่ใกล้ห้องที่พ่อท่านนอนสมัยเป็นเรือนไทยเก่าอะนะ ซึ่งได้เห็นตัวอย่างพ่อครูเป็นคนขยันเป็นคนที่ มีความอดทน จริงๆแล้วมันมีหลายเรื่องราวที่ประทับใจนะโดยเฉพาะสิ่งที่ประทับใจที่สุดคือท่านไม่ขบฏต่อศาสนาก็คือท่าน ไม่ได้มาบวชเพื่อที่จะมาหา ลาภยศสรรเสริญใดๆแล้วก็ไม่ได้มาทำให้ศาสนาแปดเปื้อนใดๆเลยตรงนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็คิดว่า เราศรัทธาท่านตรงนี้ท่านมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่ไปเอาสิ่งอื่นมาบิดเบือนศาสนาให้กลายเป็น เรื่องนอกพุทธไปเลยนะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ความประทับใจ ในสิ่งที่เป็นสมาธิฐิก็ตามในเรื่องความขวนขวายการทำงานศาสนาก็ตาม หรือการรับฟังผู้ที่ด่าตำหนิโดยที่เราไม่ได้รู้สึกไปอะไรไปเพราะท่านไม่ได้แสดงอาการไม่พึงพอใจให้เห็นไม่ปรากฏ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีที่คิดว่าจะพยายามสร้างให้เกิดขึ้นในตัวเรานะครับ
ครับขอบคุณครับ งั้นพวกเราใครถูกด่าบ้างถูกว่าบ้าง ก็ถือว่าเดินตามรอยพระโพธิสัตว์นะ แต่ต้องเดินตามให้หมดนะ พระครูถูกด่าก็ยังยิ้มได้เราถ้าโมโหเนี่ยออกนอกทางแล้ว <laughs> อยากจะเดินรอยตามพระโพธิสัตว์ก็ต้องลอง โอ้ไม่ใช่เขาด่าด้วยนะเอามาอ่านให้ประชาชาวบ้านชาวช่องได้ฟังกันนะ เราอยากจะเดินรอยตามพระโพธิสัตว์ก็ต้องลองอย่างนี้บ้างเหมือนกันนะ